Reuters ธนาคารยักษ์ใหญ่ Wells Fargo และ JP Morgan เตรียมเปิดตัวกองทุน Bitcoin ธนาคารยักษ์ใหญ่ Wells Fargo ได้เข้าเป็นหนึ่งในผู้เล่นในตลาด crypto พร้อมๆกับ JP Morgan พวกเขาต้องการเปิดตัวกองทุน Bitcoin อ้างอิงจากเอกสารที่ถูกยื่นต่อ เซกสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พวกเขาเป็นอีกธนาคารที่มีชื่อเสียงอีกคู่หนึ่งที่เพิ่มความสนใจในสกุลเงินดิจิทัล Wells Fargo เป็นบริษัทผู้ให้บริการทางการเงินข้ามชาติสัญชาติอเมริกันในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง โดยวิลเลียม ฟาโกบริษัทกำลังร่วมมือกับทั้ง เอฟ เอส Investment และ New York Digital Investment Group ในข้อตกลงนี้ เอ็น วาย ดี ไอ จี เป็นบริษัทให้บริการทางการเงินและเทคโนโลยียอดนิยมที่ดำเนินงานในฐานะบริษัทการลงทุนทั่วโลก เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ให้บริการดำเนินการจัดการสินทรัพย์และดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล Wells Fargo ประกอบด้วยบริษัทในเครือสองแห่ง ได้แก่ Wells Fargo Advisor Financial Network และ Wells Fargo Clearing Services บริษัทจะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ระบุจากยอดขายที่ทำผ่านบริษัทย่อยสองแห่ง JP Morgan จับตาอนาคตที่ไร้ธนาคารด้วยการเปิดตัวกองทุน Bitcoin JP Morgan จะร่วมมือกับ New York Digital Investment Group เอ็น วาย ดี ไอ จี และวางแผนที่จะรับเปอร์เซ็นต์ของยอดขายผ่านบริษัทในเครือ บริษัทนี้เป็นที่รู้จักดีในชื่อ JP Morgan Chase Cryptocurrency อย่างช้าๆ JP Morgan กล่าวว่านักลงทุนควรพิจารณารวมสินทรัพย์บิตคอยน์ไว้ในพอร์ตการลงทุนเมื่อต้นปีนี้พวกเขาเสริมว่าหากจัดสรรพอร์ตด้วย บี ที ซี ไว้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถดึงดูดกำไรที่สมเหตุสมผลได้ JP Morgan Chase และ Wells Fargo ยังใช้มาตรการป้องกันการลดบทบาทของธนาคารลงในอนาคตด้วยการแห่ลงทุนในบิตคอยน์ Goldman Sachs ซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการลงทุนข้ามชาติของอเมริกาและบริษัทให้บริการทางการเงิน ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวนี้เช่นกัน ปัจจุบันพวกเขาให้บริการด้านการจัดการการลงทุน หลักทรัพย์ การจัดการสินทรัพย์ และบริการนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ชั้นนำ กดอ่านข่าวธนาคารยักษ์ใหญ่ Wells Fargo และ JP Morgan เตรียมเปิดตัวกองทุน Bitcoin ต่อที่ Siamblockchain